สวัสดีครับพี่ๆอาจารย์ทุกท่าน ผม KC บารมีพุทธสโร เดี๋ยววันนี้ พื้นที่ไม่อำนวยพอดีผมมาเฝ้าบ้านให้น้องชาย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมารับชม มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ปี 2564 โค้ด100ขนาดใบมีด 7 นิ้ว เดี๋ยวผมจะให้ชมนะครับว่า มีดเล่มใหญ่เนี่ยถือเนี่ยมันกำลังพอดีนะครับ แต่ส่วนตัวชอบใบมีด 5 นิ้วมากมากกว่า ผมบอกเลยว่าอย่างนี้ก็ดี อันนี้ผมถ่ายอยู่หลังรถยาริสผม ให้ดูนะครับ ขนาดกำลังพอดีเหมาะกับการตั้งโชว์หรือติดรถ ขนาดนี้ทำอะไรก็ได้เข้าป่าเข้าพงสบายครับ อันนี้เป็น มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี 2565 ตอกลายนาคเกี้ยวยันตี ยันตีคือนี่เห็นไหมมันจะเป็นลายที่หายากถ้าเป็นหลวงพ่อเดิมนี้จะเป็นอะไรที่หายากมาก นาคจะเป็นนาคเหมือนเดิมคือเป็นนาคตั้งแต่ ปี 62 63 มาปี 61 62 63 จะประมาณนี้เลย นาคจะแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็จะมียันข้างหลังเรียกยักษ์นาคเกี้ยวยันตรีผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วย ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ท่านใดมองหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อกวยหลวงพ่อพัด ทักแชทจะทักมาทางด้าน Facebook Line หรือ เพจก็ได้อยู่ทางด้านบนของ YouTube พอดีเอาโทรศัพท์มาเครื่องเดียวครับ ผมให้ดูก่อน <coughs> ฝั่งหนึ่งเป็น หน้าเกี้ยวเห็นไหมครับอีกฝั่งแล้วก็ด้านล่างตอกยันแหมจะยังคงเดิมเห็นไหมครับแหม ผมว่าชัดอยู่นะ แหมเห็นไหมครับ แหมรัดมีดต่อไปอีกฝั่งหนึ่ง เป็นอักขระยัน และจะตอกชื่อหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี 2564มาดูกันเป็นทางด้านโค้ดมีด พัดร้อย แบบนี้ดูง่ายนะครับ รับประกันแท้ทุกกรณีรับประกันแท้ทุกสนามประกวดท่านใดมองหาเล่มนี้ผมเอา 2,800 บาท จะส่งฟรีมีจีวรพันตรงด้านตรงนี้ให้ รับประกันแท้ทุกกรณีรับประกันแท้ทุกสนามประกวดเก๊ขึ้นเต็มไม่หักเปอร์เซ็นต์แม้แต่บาทเดียว มีดหมอหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนปี 2564 โค้ดพัดร้อยตอกลายหน้าเกี้ยวยันตี ท่านใดมองหาใช้งาน ทักแชทใบมีด7 นิ้วผมบอกเลย พกพาติดรถถือหรือกำลังดีนะครับ จะเข้าป่าเข้าดงผมว่าสบายอะไรเงี้ย เหน็บเอวขัดเอวไว้เหมาะมากยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทักมาได้นะครับ Facebook คณิตจันเขียว KC บารมีพุทธสโร ยังไงพรุ่งนี้เจองานประกวดใหญ่ที่ศูนย์ราชการอาคารบีงานใหญ่ระดับประเทศปีหนึ่งมีครั้งเดียวพลาดไม่ได้แน่นอนร่วมเผยแผ่บารมีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวยงามมาก นะครับ โค้ดพัดร้อย ดูง่ายอะไรเงี้ย ไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับขอบพระคุณมากครับ อย่าลืมทักมานะครับ 2,800 บาทมีเล่มเดียวนะครับหาไม่ได้อีกแล้วมีจีวรพันด้ามมีดให้ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ